อาจคนร้ายก่อเหตุลอบวางระเบิดคาร์บอมแฟลตตำรวจที่สภ.นราธิวาสเหตุการณ์นี้ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตไป1นายแล้วก็ยังมีผู้บาดเจ็บอีกหลายคนเลยนะครับคนร้ายทั้งหมด9คนตอนนี้จับกุมได้แล้ว2คนยังอยู่ระหว่างเร่งติดตามที่เหลืออีก7คนซึ่งวันนี้ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บินด่วนลงพื้นที่ไปติดตามทั้งคดีคาร์บอมอันนี้แล้วก็คดีระเบิดรถไฟที่จังหวัดสงขลาด้วยครับ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าสำหรับคดีคาร์บอมแฟลตตำรวจนราธิวาสเมื่อ 22 พฤศจิกายน 2565 นั้นศาลจังหวัดนราธิวาสอนุมัติหมายจับผู้ต้องหา 9 คนนะครับได้แก่นายฮัสบูเลาะสนินายอับดุลมูบินลาเตะนายอับดุลมาทินมามะนายอุสมันซานินายอับดุลฮาฟิชดือเระนายวาฟีสปาดีนายอีซาลสาและนายไซปูรุสมันมามะและนายมูฮัมหมัดฮาฟิสเจดือราแม จาก 9 คนนี้จับกุมได้แล้ว 2 คนครับก็คือนายฮัสบูเลาะซานิกับนายอับดุลมูบินลาเตะส่วนอีก 7 คนตอนนี้เร่งติดตามตัวอยู่ หลังจากที่เกิดเหตุขึ้นเนี่ยตำรวจก็ระดมชุดสืบสวนจนเจอข้อมูลเชิงลึกว่าคนร้ายขับรถกระบะประกอบระเบิดเข้ามาจอดภายในบริเวณแฟลตตำรวจจากนั้นเดินไปขึ้นรถจักรยานยนต์ของคนร้ายที่มารอรับแล้วก็หลบหนีไป ทีนี้เขาไปตรวจสอบทะเบียนรถยนต์ที่เอามาใช้ก่อเหตุก็เจอว่ามันมีการโอนขายกันมาเป็นทอดๆแล้วขายลอยทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมขายมาตั้งแต่ปี 2564 ผู้ครอบครองคนสุดท้ายคือนางสาวไซนะจากนั้นมีการขายต่อแล้วก็นัดส่งมอบรถกันที่ตำบลกะลุวออำเภอเมืองนราธิวาสเมื่อ 5 พฤศจิกายนมีผู้ชาย2คนมารับรถมีพยานยืนยันว่า1ใน2คนนี้ก็คือฮัสบูลอซานิเนี่ยนะฮะซึ่งฮัสบูลอซานิเนี่ยคือ1ใน2คนที่จับได้แล้วตอนนี้ ทีนี้เขาไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดดูเส้นทางที่ใช้ก่อเหตุก็เจอว่าคนร้ายเนี่ยมาจากพื้นที่อำเภอตากใบใช้รถก่อเหตุ6คันตอนนี้ตรวจยึดมาได้แล้ว5คันครับ
มาดูอีกคดีนะคะเป็นคดีระเบิดรถไฟขนสินค้าที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาที่ในระหว่างเก็บกู้รางและขบวนรถเนี่ยก็มีเหตุระเบิดเกิดขึ้นซ้ำจนเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่การรถไฟเสียชีวิต3นายบาดเจ็บ4นายจากการตรวจที่เกิดเหตุพบชิ้นส่วนถังแก๊สและชิ้นส่วนประกอบระเบิดบางส่วนเชื่อว่าเป็นระเบิดแบบเหยียบคล้ายๆกับคดีระเบิดรางรถไฟก่อนหน้านี้แล้วก็มีการออกหมายจับนายอัสมันปอเลาะกับพวกเมื่อปี 2564 อีกทั้งมีพยานยืนยันว่าพบเห็นและพูดคุยกับนายอัสมันซึ่งขี่รถจักรยานยนต์มากับพวกอีก2คนออกจากที่เกิดเหตุก่อนที่จะเกิดระเบิดขึ้นประมาณ 30 นาทีพนักงานสอบสวนจึงรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับนายอัสมันส่วนผู้ร่วมขบวนการอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายจับเพิ่มเติมค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติย้ำนะครับว่าทุกคดีความมั่นคงของจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยตำรวจให้ความสำคัญนะครับ ติดตามสืบสวนตามตัวคนร้าย อาศัยหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ แล้วก็ฐานข้อมูลความเชื่อมโยงของคดีจนนำไปสู่การออกหมายจับ ก็คลี่คลายได้ทั้งสองคดี รวมทั้งได้เพิ่มมาตรการป้องกันการก่อเหตุในพื้นที่ และสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติงานตามข้อห่วงใยของนายกรัฐมนตรีครับ